สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นพะยอมพี่น้อง เป็นทวดพะยอมเลยเด้อครับ นี่อายุก็เป็น100กว่าปีพุ้นล่ะครับ เพราะว่าลุงจักเกิดมาก็แต่น้อยก็เห็นเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าตกมาปีนี้นะครับ หลังจากเพิ่นผลัดใบแล้วนี่ ปรากฏว่าเพิ่นบ่แตกใบใหม่พี่น้อง นี่สงสัยสิตายเลยครับนี่ เพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมานี่น้ำท่วมนะครับ น้ำก็ท่วม รากเพิ่นก็น่าสิลอยพี่น้อง เป็นตาเสียดาย นี่ครับน้ำท่วมฮอดโคนเลยพี่น้อง พี้ระดับน้ำอยู่ระดับนี้เลยนะครับ กะเป็นตาเสียดายนะครับพี่น้อง เพิ่นน่าสิบ่รอดนะครับ เพราะว่าใบหล่นแล้ว ใบเพิ่นหล่นหมดแล้ว เพิ่นก็บ่ได้แตกใบอ่อนขึ้นมาเลยพี่น้อง กะส่งอาการอยู่จั่งซี้เป็นเดือนแล้วครับนี่ เป็นตาเสียดายนะครับ เป็นต้นพะยอมคู่นานะครับ พุ้นทางพุ้นก็มีอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ครับต้นพะยอม แต่ว่าต้นพุ้นนี่เพิ่นก็แตกใบใหม่แล้วนะครับ แตกใบอ่อนขึ้นมาแล้ว แต่ว่าต้นใหญ่หม่องนี้นะครับ มิดซีรีเลยพี่น้อง บ่มีใบอ่อนแตกขึ้นมาเลย มีแต่ใบแห้งนะครับ น่าสิบ่รอดครับพี่น้อง เพราะว่าที่หม่องนี้ เดิมทีเฮาก็ลอกเอาหน้าดินนะครับ บริเวณรอบๆโคนเพิ่นนี่ นี่เลาะๆหมู่นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาเสียดายนะครับ ต้นพะยอมกะซุมื้อนี่ก็หายากแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆชัดๆนะครับ เบิ่งก็คือสิบ่รอดแล้วล่ะครับพี่น้อง ถ้าเป็นลักษณะจั่งซี้ เพราะว่าใบเพิ่นแห้งมาร่วมเดือนแล้วนะครับ ไม้พะยอมนะครับ แถวๆนี้ รอบๆพื้นที่แถวนี้ก็แทบสิบ่มีแล้วนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่านายทุนเพิ่นมาหาซื้อนำชาวบ้านแล้วก็ขุดล้อมไปหมดนะครับ มีของเฮาหม่องนี้ที่อนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ โอ้ เป็นตาเสียดายพี่น้อง เอา ก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้อง ถือว่าเป็นไปตามอายุขัยของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวก็จั่งหามาปลูกเพิ่มเอานะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ปลูกไว้รอบๆโคกหนองนาแล้วนะครับ ตามคันคูสองข้าง ก็เป็นไม้ป่ารวมๆทุกชนิดล่ะพี่น้อง สาเหตุก็คือน่าสิเป็นจากน้ำท่วมพี่น้อง พอน้ำท่วมฮากเพิ่นก็สิลอยนะครับ เพราะว่าเฮามีการลอกเอาหน้าดินนะครับ บริเวณนี้ไปถมที่นำนะครับ แต่ว่ารอบๆโคนเพิ่นนี่เฮาก็จ่งไว้พี่น้อง บ่ได้ขุดออก ก็น่าสิเป็นสาเหตุของเพิ่นตายนะครับ กะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวหามาปลูกเสริมเอานะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้รับชมรับฟังเบิ่งนะครับว่าสาเหตุที่เพิ่นตายนี่ก็ ผู้ใดเคยประสบพบพ้อปัญหาแนวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ทักทายนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ